เช้านี้ออกมาวิ่งที่สวนสาธารณะหลังบ้านครับ มาออกกำลังกายกันครับเพื่อนๆ สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ ต้องสร้างด้วยตัวเองครับ วันนี้ก็ออกมาวิ่งออกกำลังกายเหมือนเดิมครับ ที่สวนสาธารณะหลังบ้านครับ แต่วันนี้วิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาเก็บใบก้ามปูหรือใบฉำฉา ไปทำปุ๋ยที่บ้านครับ เพราะว่าเห็นมันร่วงมาเยอะมากครับ เตรียมถุงดำแล้วก็ถุงมือมาพร้อมสับครับ เดี๋ยวเราไปเก็บใบฉำฉากันนะครับ ตรงนี้เป็นที่คนสวนที่เขากวาดใบฉำฉาแล้วก็เอามา ไว้ตรงนี้ครับ เราก็จะเก็บจากตรงนี้ไปทำปุ๋ยครับ อันนี้คือต้นฉำฉาที่อยู่ตรงกลางลานเนี่ยครับ แผ่กิ่งก้านใหญ่โตมากเลยครับ แล้วก็ใบร่วงเยอะมากเลยครับ ตอนนี้เปลี่ยนที่เก็บนะครับ มาเก็บตรงที่พื้นนี่เป็นใบล้วนๆครับ ตรงที่เก็บครั้งแรก มีก้านแล้วก็มีแต่ขยะเยอะครับ
นี่เขากวาดในตัวเลยเนาะ
อ่า ก็คือเก็บกวาดสนามให้แล้วเราก็เอาใบไม้ไปทำปุ๋ยไง ใบไม้ตกเรี่ยราดเสียดายค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำปุ๋ยค่ะ มาออกกำลังกาย แล้วก็ เก็บใบไม้ที่ร่วงหล่น ไปทำปุ๋ยด้วยค่ะ
ไม่ได้เตรียมเอาไม้กวาดแล้วก็ ที่ตักมาครับ ก็เลยต้องใช้มือโกยเอา แต่อย่างนี้ก็ โอเคครับ ได้เยอะอยู่ ได้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำปุ๋ยกันครับ
ออกกำลังกายได้ปุ๋ยด้วยค่ะ เยี่ยมมากเกษตรกรค่ะ
ตรงนี้ก็คือท่อซีเมนต์ครับ ที่เราเอาใบฉำฉามาหมักครับ วิธีการหมักก็คือเอาใบฉำฉาผสมกับขี้วัวครับ แล้วก็ราดด้วย อี เอ็ม ครับ เพื่อให้ย่อยสลายเร็วขึ้นครับ เราก็จะเอามาเป็นดินใช้ปลูกต้นไม้ครับ หรือเอาเป็นปุ๋ยก็ได้ครับ เพราะว่าในใบฉำฉาจะมีไนโตรเจนสูงครับ ก็เป็นประโยชน์ต่อพืชครับ ท่อปูนซีเมนต์ที่หมักไว้เต็มหมดแล้วครับ ก็เลยเอาใบฉำฉาที่เหลือเอามาโรยแปลงผักครับ ก็ถือว่าเป็นการคลุมดินไปในตัว แล้วก็เดี๋ยวก็จะให้ย่อยสลายไปตามธรรมชาติครับ จะได้เป็นปุ๋ยให้กับแปลงผักตรงนี้ครับตอนนี้ก็เอามาโรยที่ต้นมะยงชิดครับ จะได้กลายเป็นปุ๋ยให้ลูกดกๆครับ เคยไปซื้อใบก้ามปูลักษณะแบบอย่างนี้เลยครับ เป็นใบแห้งๆเงี้ยครับ แล้วก็เอามาหมักคนเดียวนะครับ เป็นกระสอบแพงนะครับ กระสอบ เจ็ดสิบกว่าบาทครับ อันนี้เราได้มาฟรีครับเราสามารถทำปุ๋ยไนโตรเจนสูงจากใบจามจุรี หรือใบฉำฉา หรือใบก้ามปู โดยวิธีง่ายๆดังต่อไปนี้ แบบที่หนึ่ง เมื่อใบร่วงลงพื้นให้เอาใบก้ามปูนำไปหมักรวมในถังใหญ่ๆ หรือท่อซีเมนต์ รดน้ำให้ชุ่มทิ้งไว้ สองถึงสาม เดือน ต้องรดน้ำให้ชุ่มอยู่ตลอดเวลา ใบก็จะผุเปื่อย นำไปปลูกต้นไม้ได้เป็นอย่างดี แบบที่สอง ในช่วงฤดูฝนเมื่อฝนตก ใบก้ามปูเปียกทั้งหมด ใส่ถังหมักเลยไม่ต้องเติมน้ำก็ทำงานง่ายกว่าแบบใบแห้ง หรือถ้าต้องการให้หมักเร็ว ใช้งานได้เร็ว ใช้น้ำหมัก อี เอ็ม ละลายน้ำราดลงไป จะใช้งานได้ภายในหนึ่งเดือน แบบที่สาม นำใบก้ามปูตากให้แห้งสนิท ใส่ถุงปุ๋ย เหยียบจนใบหักเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปผสมดินปลูกไม้กระถาง ทำไมต้องตากก่อนเหยียบ ก็เพื่อให้ใบแห้งกรอบ พอใส่ถุงเหยียบหรือฟัด ก็จะหักเป็นชิ้นเล็กๆได้ง่าย จากคุณค่าของใบก้ามปูที่ช่วยเพิ่มธาตุอาหารที่มีประโยชน์ให้แก่ดินปลูกต้นไม้ จึงทำให้วงการปลูกต้นไม้หันมาสนใจใบก้ามปูแห้ง เพื่อนำไปผสมกับดินเป็นวัสดุสำหรับเพาะปลูก แล้วกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมาก จึงทำให้ผู้ที่อยู่บนเส้นทางคนปลูกต้นไม้เสาะหาใบก้ามปูแห้ง จะสังเกตว่าดินปลูกต้นไม้ของแม่ค้าหลายรายมักจะมีใบก้ามปูเป็นส่วนผสม